พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งตรงกับวันที่1ตุลาคม 2566 ความว่าพณท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวจีน เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าตลอด4ทศวรรษความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันนั้นน้ำใจไมตรีและความร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างไทยและจีนได้ยังประโยชน์ให้กับประเทศของเราทั้งสองมากเพียงใดในบริบททวิภาคีระดับภูมิภาคและพหุภาคี การที่ข้าพเจ้าได้พบหารือกับท่านในช่วงการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่กรุงเทพมหานครเมื่อปีที่ผ่านมาได้ช่วยเสริมสร้างบทบาทระหว่างทั้งสองประเทศในฐานะการเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าเชื่อว่าด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นร่วมกันเราจะร่วมกำหนดทิศทางเพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆในอนาคตรวมถึงพัฒนาความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุเป้าหมายอันนำไปสู่ประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว